สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการเติมเกม PUBG Mobile นะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็ผมมี ยู ซี อยู่ ศูนย์ ยู ซี นะครับอ่าตอนนี้ โล่งๆเลยนะครับ ยู ซี ไม่มีเลยนะครับ อันนี้ ผมจะมาแนะนำวิธีการเติมนี่ครับผ่าน เว็บ Midas Buy นะครับ Midas Buy ก็ อันนี้ผมล็อกอินเข้าไปแล้วนะ จริงๆเราจะใช้แค่ ยู ไอ ดี ก็ได้นะครับ อ่ะอันนี้ผมล็อกอินนะครับ วันนี้จะมาเติมผ่านไอ้นี่นะครับ True Money Wallet นะครับ ขั้นต่ำนะครับ สิบ บาทนะ True Money Wallet นะ วันนี้เราจะซื้อแพ็คอันนี้นะครับ นี่ เก้าสิบ บาท อ่าดังนั้น ยู ซี ที่จะมาที่นี่ก็คือ สองร้อยสิบสี่ นะ พอเรา เลือกแพ็คแล้วนะครับ แล้วก็กดชำระเงิน นะ มันก็จะเด้งมาอีกหน้าหนึ่ง มาแล้วนะครับ เราก็ ใส่เบอร์โทรศัพท์ที่เรา ที่เป็นเบอร์โทรศัพท์ของ True Money Wallet เรานะ อ่ะแล้วก็กดรับรหัส โอ ที พี รอสักครู่นะครับ มันก็จะส่งรหัสมาให้เราที่โทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็กดใส่เข้าไป อันนี้เป็นรหัสยืนยันนะครับ แบบว่า ยืนยันว่าเป็นเราจริงๆนะครับ คือถ้า แบบว่าใส่แค่เบอร์เฉยแล้วหักเงินเลยอย่างเงี้ย มันก็เสี่ยงใช่ไหม แบบคนอื่นเขาก็เอาของเราไปกรอกได้อย่างเงี้ยนะครับ รหัส โอ ที พี ก็คือรหัสยืนยันว่าเรา ว่าเป็นเรา เออ แล้วก็กดยืนยัน ไปนะ แล้วก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ PUBG Mobile เรา นี่มาแล้วนะครับ สองร้อยสิบสี่ ยู ซี นะครับ ก็ นี่นะครับ สองร้อยสิบสี่ นะ อืม นะครับ ผมก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเคครับผมไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ